แม่เสียน้องเล็กไปหนึ่งตัวนะคะ เพราะว่าแม่เขานอนทับลูกเขา นะคะ พยายามปั๊มแล้วไม่ขึ้นนะคะ แม่ก็เลยเอามาเทียบให้ดูว่าเขาตัวเล็กกว่าใคร ในฝูงเลยนี่นะคะ เนี่ยตัวใหญ่กันหมดเนี่ยตัวอ้วนกันหมดเลย แต่น้องที่เสียเนี่ยคือตัวเล็กสุด นะคะ แม่นอนทับค่ะ แม่มาเปิดดูอีกทีหนึ่งก็คือ นอนทับแบนเลย ไม่รู้นอนทับลูกอีท่าไหนแบนขนาดนั้นเลย นี่นะคะอ่ะ ดูคู่สีดำนะคะ เห็นไหมคะเขาอ้วนกันทั้งนั้นเลยเนี่ย แต่ตัวเองตัวนิดเดียว เขาอ้วนปุกเลยนะคะ เนี่ยอ้วนปุกเลย แต่ตัวที่เสีย ตัวนิดเดียวผอมมากค่ะ ตัวเทียบกันไม่ได้เลย น่าสงสารจังเลย ค่ะแม่ก็ตัดสินใจแล้วเนาะว่าจะฝังน้องในกระถางธูปที่บ้านนะคะให้น้องนอนใต้กระถางธูปนี้เพราะว่ากระถางธูปเนี่ย แม่ก็จุดธูปไหว้พระอยู่ทุกวัน นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องก็ยังอยู่ในบ้านแม่ถามว่ามีดินมีอะไรไหม ไม่มีค่ะแต่ถามว่าจะเหม็นไหมเหม็นไหมแม่ไม่รู้เพราะว่าคำว่าเหม็นของแม่คือการปลงสังขารจริงๆแต่อย่างน้อยเนี่ยร่างของน้องยังอยู่ในบ้านยังอยู่กับแม่ ยังอยู่ที่บ้าน นะคะแล้วก็ธูปกลิ่นธูปกลิ่นอะไรเนี่ยก็ยังอยู่ที่บ้าน แม่จะไม่ฝังน้องบนพื้นดินเนาะเพราะว่าถ้าฝังน้องบนพื้นดินเนี่ย เราก็ไม่พ้นการเหยียบย่ำน้อง นะคะแล้วก็ใครต่อใครย่ำน้องไปเรื่อยอย่างเงี้ยแม่ทำใจไม่ได้เนาะ น้องยังเล็กเกินไปที่จะ ไปเผาเหมือนที่เสือเล็กเป็นเศรษฐีเป็น ลูกของแม่ทุกตัวเนี่ยได้รับการฌาปนกิจศพนะคะโดยการเผาสวดมนต์ นะคะพระมาทำพิธีให้แต่เผอิญว่าน้องตัวนี้ยังเล็กมากนะคะแล้วก็ตัวเล็กที่สุดในเขาเรียกว่าในคอกในฝูงนะคะซึ่งแม่ประมาณไว้แล้วล่ะว่า เขาน่าจะไม่รอดนะคะเพราะว่าแม่ดูเขาทุกวันให้เขากินนมเองทุกวันเขาก็กินไม่ค่อยได้นะคะ ก็แม่ก็ดูอยู่ตลอดนะคะแล้วก็ เขาเสียเนี่ยเพราะว่าแม่เขานอนทับ นะคะ คือน้องจะไปอ่ะเนาะเราก็พูดไม่ถูกอ่ะแม่ปั๊มหัวใจแล้วก็ไม่ขึ้นแม่ก็เลยตัดสินใจที่จะฝังน้องอยู่ในกระถางธูปกระถางธูปใบนี้ยังอยู่บนบ้าน ยังให้แม่ได้กราบไหว้บูชาพระอยู่นะคะได้ปักธูปได้อยู่กับแม่แล้วก็ไม่อยู่บนพื้นดิน นะคะถ้าแม่มีกระถางต้นไม้แม่ก็จะผูกฝังน้องไว้ในกระถางต้นไม้นะคะให้เป็นกระถางกระถาง แม่จะไม่ฝังน้องบนพื้นดินธรรมดาหรือว่าถ้าเป็นพื้นดินสมมุติเนาะสมมุติว่าแม่มีพื้นที่ที่ไปที่บ้านเป็นดินแล้วกัน แม่ก็จะฝังให้เป็นที่เป็นทางให้รู้ว่าตรงนี้คือที่ฝังของลูกแล้วก็ทำป้ายชื่อลูกเอาไว้ว่าหลุมนี้เป็นของลูกคนไหนคนไหนนะคะถ้าแม่มีนะแต่เผอิญว่าพื้นที่บ้านแม่ไม่มีนะคะแล้วถ้าเกิดมีเหมือนกันแต่มันเล็กมากมันน้อยมากแล้วถ้าฝังกันมันก็จะเหมือนทับถมกันไปทับถมกันไปก็จะกลายเป็นว่าใครต่อใครก็ไปอยู่หลุมนั้นคำว่าหลุมนั้นของแม่มันไม่ใช่ไง ถ้าจะเป็นหลุมเนี่ยมันจะต้องเป็นหลุมทีละหลุม คือกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายให้รู้ว่ากอไก่อยู่จุดนี้ขอไข่อยู่จุดนี้คอควายอยู่จุดนี้ไม่ใช่กอไก่ขอขวดคอควายพากันอยู่ในหลุมเดียวกัน ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่แม่แม่ไม่ทำ เพราะอยู่ในหลุมเดียวกันไม่เปล่าแต่มีการเหยียบย่ำกันอยู่แบบนั้นน่ะเดี๋ยวใครก็เดินเข้าไปเหยียบเดี๋ยวใครก็เดินเข้าไปย่ำ แม่ก็เหมือนลูกโดนรังแกเนาะอันนี้คือเรานานาจิตตังนะอันนี้แม่คิดของแม่เองนะคะ แม่เลยคิดว่าจะให้เจ้าตัวเล็กเนี่ยคือเล็กเกินไปที่จะไปทำฌาปนกิจศพ แต่เลือกที่จะ ฝังใน กระถางธูปบ้านแม่เพราะกระถางค่อนข้างใหญ่ นะคะถามว่าแม่ไม่กลัวเน่าเหม็นหรอแม่ไม่กลัวหรอก สังขารไม่เที่ยง เมื่อเหม็นเดี๋ยวก็ต้องหายเหม็น นะคะแต่ว่าเขายังอยู่กับแม่เขายังเล็กเกินไปเพราะฉะนั้นอยู่ใต้คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ อยู่ในห้องห้องนี้ที่เขาเกิด นะคะอยู่ในห้องห้องนี้ที่เขาเกิด แม่มีความสุขมากกว่า นะคะเขาเกิดห้องนี้เขาก็อยู่ห้องนี้ นะคะแม่ขออนุญาตฝังเขาก่อนนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวแม่ก็เอาหมอนทับไว้นะคะแล้วก็ เอาไว้ใต้โต๊ะนะคะเพื่อที่จะไม่ให้ใครคุ้ย นะคะ เดี๋ยวแม่หาอะไรทับอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ แม่เอาโอ่งทับอีกทีหนึ่ง เนี่ยอยู่บนห้องพระนะคะลูกฟังเสียงสวดมนต์ นะคะ ฟังเสียงสวดมนต์ทุกวัน นะคะเพราะแม่ไหว้พระ ไม่มีใครคุยเขี่ยลูก แค่ว่าณตอนนี้แม่ไม่สามารถที่จะจุดธูปได้เท่านั้นเอง นะคะ แต่ลูกก็ยังได้ฟังเสียงสวดมนต์ที่แม่สวดให้ นะคะ ฝังศพไว้ น้องยังเล็กเกินไปค่ะ เพียงไม่กี่วันเอง เพราะน้องดูท่าแล้วจะไม่รอดจริงๆ น้องอยู่รอดได้มาจนทุกวันนี้น้องเก่งมาก เพราะแม่ดูน้องอยู่ สิ่งที่แม่ไม่ได้บอก FC ก็คือว่าแม่ดูท่าแล้วก็คือจะไม่รอดจริงๆอะนะคะ แม่ก็เลยไม่ได้ให้ FC ได้ดู เพราะบางสิ่งบางอย่างเนี่ย ถ้าแม่ทำไปให้ FC ดูเนี่ย มันจะเกิดความหดหู่ในใจนะคะ ว่าเด็กคนนี้ไม่แข็งแรงไม่อะไรยังไง แล้วจะเกิดความหดหู่ ทีนี้น้องไปได้ดีแล้ว แม่ก็เลยสบายใจ สบายใจในตรงนี้ก็คือว่า ไม่ใช่ว่าดีใจที่น้องไปนะคะ แต่ว่าด้วยสภาพน้องเนี่ย แม่เห็นน้องทุกวันเนาะแม่รู้ค่ะ พอแม่เลี้ยงแมวมาเยอะ แม่เห็นน้องทุกวันแม่รู้ว่าน้องจะไม่ไหว แต่เมื่อวันนี้น้องไปแบบเขาเรียกว่าแม่นอนทับเนาะก็ไปด้วยความรัก เพราะฉะนั้น มันเป็นสิ่งที่ จะพูดว่ายังไงเสียใจไหมเสียใจนะคะ แต่มันเลือกไม่ได้เนาะ แต่ก็เลือกที่จะให้น้องอยู่กับแม่ได้แบบนี้นะคะ ยังอยู่ให้เขาเรียกว่ายังให้น้องอยู่กับแม่ตลอดไป บนห้องพระห้องนี้ ห้องที่น้องเกิด แล้วก็เป็นห้องที่น้องตาย แล้วก็เป็นห้องที่น้องอยู่กับแม่ตลอดไป นี่แหละค่ะ แม่ถึงได้บอกว่าความรักมันยิ่งใหญ่ มากน้อยแค่ไหนก็อยากให้ FC ดูเอานะคะ อันนี้คือเขาเรียกว่าความคิดเห็นของแม่เฉยๆเนาะที่แม่จะเลือกที่จะฝังร่างกายของลูกไว้ยังไงนะคะ